รูดม่านปิดฉากไปแล้วสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษทุกอย่างได้บทสรุปครบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแชมป์โควต้าลุยบอลยุโรปหรือทีมตกชั้นซึ่งซีซั่นที่ผ่านมานะครับเพิ่งมีหลายสิ่งที่น่าจดจำและก็ถูกหยิบยกมาพูดถึงโดยเฉพาะเรื่องของผลงานนักเตะที่บางรายทำผลงานได้อย่างโดดเด่นสามารถยกระดับของทีมได้แบบเห็นชัดว่าแล้วสิ่งที่ขอบสนาม special เรื่องเฟียวเรื่องมาเล่าวันนี้ขอนำเสนอ3ดีลตัวยืมยอดเยี่ยมที่เกิดขึ้นในซีซั่นนี้นะครับจะมีใครเข้ามาติดโผบ้างไปติดตามกันเลยจ้าคนแรกเดยันคูลูเลฟสกี้ท็อตแนมฮอสเปอร์ยืมมาปีกดาวรุ่งวัย 22 ขวบคนนี้นะครับถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในจุดเปลี่ยนที่ทำให้สเปอร์มีผลงานที่ยอดเยี่ยมและสามารถเข้ามายกระดับเกมรุกของทีมได้พร้อมกับประสานงานกับคู่หูอย่างแฮร์รี่เคนและก็ซองฮึงมินได้อย่างลงตัวย้อนกลับไปช่วงเริ่มต้นซีซั่น 2021-2022 คูลูเซฟสกี้นะครับถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้รับการจับตามองเป็นอย่างมากกับยูเว่เพราะด้วยผลงานที่ผ่านมาและช่วงอายุที่ไม่แปลกที่จะถูกคาดการณ์ว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักและก็เป็นนักเตะสำคัญของทัพม้าลายยูเว่ในยุคใหม่ในการช่วยไล่ล่าความสำเร็จให้กลับคืนมาแต่ทว่าภาพรวมมันไม่ค่อยจะสวยงามสถาพรเท่าไหร่ครับเจ้าตัวได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมลีกเพียง 5 นัดตลอด 43 เกมแรกของซีซั่นดังนั้นแล้วมันก็ไม่แปลกที่เขาเองอยากจะหาโอกาสให้กับตัวเองลงสนามมากยิ่งขึ้นก่อนจะเป็นอันโตนิโอคอนเต้ในนามกุนซือของทัพไก่เดือยทองเจรจาดึงตัวไปร่วมทีมสัญญายืมตัวซึ่งกับครึ่งปีแรกในอังกฤษถือว่าพี่แกสอบผ่านแบบฉลุยและกลายเป็นจิ๊กซอว์สำคัญพาทัพไก่เดือยทองคว้าอันดับ 4 ได้สำเร็จส่วนสถิติส่วนตัวเจ้าตัวลงสนามในเกมลีกไปทั้งหมด 18 นัดซัดไป 5 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์ดังนั้นแล้วนะครับไม่แปลกเลยที่ทีมอยากได้ตัวเขามาร่วมทีมแบบถาวรจากยูเว่นะ ดีลที่ 2 ฟิลิเป้คูตินโญ่แอสตันวิลล่ายืมมาหนึ่งในดีลยืมตัวที่คุ้มค่าสุดๆของศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ซึ่งจะว่าไปนะครับแกแอบเซอร์ไพรส์เล็กๆที่เหมือนกันที่คูตี้เลือกจะย้ายมาเล่นกับแอสตันวิลล่าเพราะในโปรไฟล์ของเขาที่อยู่กับฟุตบอลระดับสูงอย่างบาซ่าบาเยิร์นก็ถือว่านี่เป็นก้าวเดินที่น่าสนใจไม่ใช่น้อยแน่นอนว่าหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ช่วยดาวเตะชาวบราซิลตัดสินใจได้นั่นก็คือสตีเวนเจอราร์ดอดีตเพื่อนร่วมทีมที่ผันตัวเองมารับงานเป็นกุนซือที่นี่มันก็เลยทำให้การเจรจาง่ายกว่าเดิมและคูตินโญ่ก็พร้อมที่จะมาร่วมสร้างผลงานกับนายใหญ่รายนี้โดยผลงานของทีมก่อนที่เจอราร์ดจะเข้ามานั้นนะครับไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่แต่พอจัดการแต่งเติมและได้แข่งอย่างคูตินโญ่เข้ามาทำให้สถานการณ์เปลี่ยนไปเก็บชัยชนะได้มากยิ่งขึ้นจนพาทีมจบกลางตารางตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ส่วนผลงานส่วนตัวของคูตี้นะครับตอนนี้ลงสนามไปทั้งหมด 19 นัดซัดไป 5 ประตูพ่วงอีก 3 แอสซิสต์ที่สำคัญคือการเข้ามาทำให้มิติเกมรุกของทีมมีความหลากหลายดังนั้นแล้วนะครับวิลล่าก็ไม่รอช้าจัดการปิดดีลคว้าตัวมาร่วมทีมแบบถาวรตั้งแต่ยังไม่ปิดซีซั่นประเคนค่าตัว 17 ล้านปอนด์มอบให้กับบาซ่าแบบไม่รีรอกันเลยล่ะครับ ดิวต่อมาคอนเนอร์กาลาเกอร์คริสตัลพาเลซอีกหนึ่งดาวรุ่งจากเชลซีที่ถูกปล่อยไปยืมตัวเพื่อหาประสบการณ์และกลายเป็นว่าสามารถแจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัวในซีซั่นนี้ภายใต้เครื่องแบบของพาเลซตำแหน่งถนัดของกาลาเกอร์นะครับนั่นคือการยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางและสามารถขยับขึ้นสูงไปยืนตำแหน่งเพลย์เมคเกอร์ได้อีกด้วย ซึ่งการเข้ามาของเขานะครับทำให้ทัพดีอีเกิลของปาติกวีเอร่ามีมิติมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะการแจกจ่ายบอลในแดนกลางและ skill ส่วนตัวที่ไปกับบอลได้โคตรดีรวมไปถึงการเปิดเกมรุกที่เขามักพาตัวเองไปอยู่ถูกที่ถูกเวลาสถิติส่วนตัวของเขานะครับ8ประตูกับอีก3แอสซิสต์จากการลงเล่นในเกมลีก34นัดซึ่งจำนวนดังกล่าวทำให้กาลาเกอร์รั้งเป็นรองดาวซันโวของทีมเป็นรองแค่เพียงวิลฟรีดซาฮาเพียงคนเดียวเท่านั้นแน่นอนว่าผลงานที่จับต้องได้แบบนี้นะครับทำให้เชลซีเองกำลังพิจารณาดึงตัวเขาเองมาใช้งานในซีซั่นหน้ารวมไปถึงทีมอื่นๆที่พร้อมติดต่อยืมตัวไปใช้งานเพราะว่าสิ่งที่การันตีได้จากเด็กหนุ่มคนนี้นะครับนั่นคือการยกระดับทีมและก็สามารถสร้างสรรค์เกมรุกในแบบฉบับของเขาได้นั่นเองครับ